ที่นี่คือจังหวัดนครนายก จังหวัดเล็กๆ ที่มีผลไม้ขึ้นชื่อ รสหวานอมเปรี้ยวที่เป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคหลายท่าน นั่นก็คือมะยงชิด และในวันนี้จะนำทุกท่านมาชิมผลิตภัณฑ์ใหม่ จากแนวคิดและฝีมือของเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ชื่อจตุพงศ์บุญประกอบ เจ้าของสวนแม่รวย หนึ่งในแหล่งผลิตมะยงชิดคุณภาพของจังหวัดแห่งนี้ ที่วันนี้ไม่ได้มีแต่มะยงชิดในรูปแบบผลสดเพียงอย่างเดียว แต่มีการเพิ่มมูลค่าผลผลิตตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยการนำไปแปรรูป ด้วยเทคนิคการแช่แข็ง อบแห้ง และทำให้เป็นผง จนได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ ในอนาคตจะเป็นทางเลือกของผู้บริโภค โดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศ
มะยงชิดที่เป็นผลไม้ที่เปลือกบาง ไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน เต็มที่ก็1อาทิตย์พอเราแปรรูปมาแล้วเนี่ยฮะคุณประโยชน์มันยังอยู่ เราสามารถทำได้หลากหลายเมนูมาก ทดแทนพลัมทดแทนพรุน เพราะว่าสารอาหารมีไม่ได้แตกต่างกันนะยิ่งเราพัฒนาของเราเองขึ้นมา ส่งเสริมเกษตรกรของเราเองขึ้นมา ทำเองกินเองอย่างนี้ฮะเกษตรกรก็จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
การแปรรูปมะยงชิดนี้คืออีกหนึ่งจุดขายที่น่าสนใจและน่าภาคภูมิใจ ที่มาจากมุมมองใหม่ๆ ของเกษตรกรคนรุ่นใหม่ท่านนี้ ที่มีทั้งความตั้งใจ มุ่งมั่น และคิดนอกกรอบ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเกษตรกรชาวสวนมะยงชิด ช่วยเสริมสร้างรายได้มากขึ้นอีกด้วย